ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะทำป้ายบ้านเลขที่กันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นแผ่นอะคริลิกนะคะ ขนาด 3 มิล ใครจะใช้ 2 มิลก็ได้นะคะ ก็เป็นแผ่นอะคริลิกสีขาวนะคะ แล้วก็ ทำขนาดเท่าที่เราอยากจะได้นะคะ อันนี้ก็เป็น 18 เซน แล้วก็ความสูง 10 เซนนะคะ ก็ ตีเส้นขนาดเท่าที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็ตัดแผ่นอะคริลิกโดยใช้มีดตัดอะคริลิกนะคะ อันนี้เป็นมีดตัดอะคริลิกโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะกรีดด้วยไม้บรรทัด แบบนี้นะคะ ก็จะกรีดลงไปแบบนี้นะคะ จนกระทั่งว่าลึกพอสมควรนะคะ แล้วเราก็จะหักนะคะ นี่นะคะที่เรากรีดไปนะคะ ทีนี้เราจะหักช่วงนี้ แต่เผอิญว่าช่วงนี้มันสั้นนะคะ เราก็ จะหัก โดยใช้มือกดธรรมดาไม่ได้นะคะ เราก็จะเอาคีมนะคะ ค่อยๆหัก อย่างนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็ กรีดตามรอยปากกานี่นะคะ ต่อนะคะ นี่ค่ะ เราก็กรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หักนะคะ หาอะไรที่เป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็วาง ก็ กดลงไปเลย เรียบร้อยนะคะ จะเป็นอะคริลิกชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วก็หักตัดแบบนี้เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องใช้เลื่อยนะคะ เพราะว่า ถ้าเราใช้ มีดตัดอะคริลิกอะ ความ ตรงนะคะ มันจะ เนียบกว่าเราใช้เลื่อยจิ๊กซอว์นะคะ แล้วก็ง่ายด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตัดสติกเกอร์ ตัวเลขนะคะที่ เราต้องการนะคะ เลขที่ที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็เป็น 104/31 นะคะ แล้วก็ใช้นิโต้เทปนะคะแปะ ส่วน อะคริลิกนะคะก็ลอก กระดาษกาว ที่ติดแผ่นอะคริลิกนี้ออกนะคะ แล้วก็ระวังอย่าให้ไปวาง เลอะฝุ่นเลอะอะไรนะคะ อันนี้ก็คือเอามาจาก ม้วนนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็อาจจะใช้ดินสอไม้บรรทัดมาร์กก่อนนะคะว่า เราจะติดตรงไหนนะคะ แต่นี้เราเล็งติดเลย ก็ฉีดน้ำกับสบู่เหมือนเดิมค่ะ แปะลงไป แล้วก็เป่า ความร้อนปานกลางนะคะ ไม่ใช่ความร้อนแรงนะคะ นี่ไม่ถนัด ก็ค่อยๆรีดนะคะ จนกว่า น้ำที่อยู่ด้านล่างสติกเกอร์จะแห้งนะคะ รีดไปจนกว่าน้ำข้างล่างจะแห้งสนิทนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ค่อยๆไล่แค่ให้น้ำมันออกไปเท่านั้นนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ใช้กาวสองหน้านะคะที่เป็นอย่างดีนะคะ อย่างดีของ 3M นะคะ แปะด้านหลังแล้วก็ติดกับ ติดตรงบริเวณที่เราต้องการได้เลยค่ะ ไม่ต้องยิงน็อตก็ได้นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย